สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ แม่กบพาจ้วด สิพามากิน ข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาป่าเผ็ดๆจวดๆเด้อพี่น้องเด้อ มาพร้อมกับลูกชายจ้ะลูกชายก็อยากกินนำ ลูกชายก็อยากกินนำก็เลยอั่น จัดให้เพิ่นเอาอันมาม่า มาม่าแห้งมาม่าที่อั่น เป็นมาม่าเกาหลีอะจ้ะ อ่ะสวัสดีครับแฟนคลับหน่อยเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าจับ จ้ะมื้อนี้มากินข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจวดๆเผ็ดๆอื้อหือ จวดๆเผ็ดๆเลยจ้ะ พนักงานเส้นอืมอันเพิ่นจะกินใส่อันนี้อ่ะค่อยๆเอาลง ค่อยเอาลงน้องปั๊บผักจ้ะผักผักถาดใหญ่ๆผักถาดใหญ่ๆไปเลยคุณนะนี่ผักซี่ผัก หอมผักกาดดอกนี่จ้ะ เก็บอยู่สวนนี่แหละจ้ะอยู่หลังบ้านนี่จ้ะ อ้าวอ้ำอ้ำชุ่มชุ่มกินเลยลูก มาจ้ะพี่น้องมานี่ ข้าวปุ้นโลหนึ่ง กินเบิดบ่ ชิมน้ำกัน ชิมน้ำกันพี่น้อง อืม อืม อ่ากินเลย ก่อนอื่นม้วนผักเลยจ้ะ ม้วนผักเลยม้วนผักเลยเนาะคุณน่ะ อืม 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 เอากินให้เพื่อนเบิ้งลูก พดน้ำ หญ้าปลาคักๆแซ่บๆจะกินเผ็ดๆแซ่บๆเบิ้ง พี่น้อง ม่วน แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
ครับผม อืม อืม เริ่ม อืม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  อืมอืม ผักซี่จ้ะ
อายมาไม่รู้สึกบ้างหรอ ว่าสองวันที่ผ่านมา ลูกไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลย ข้าวปลาก็ไม่กิน ถ้าป๊าไม่ลงมือทำอะไรบางอย่าง ลูกคงยังหมกตัวอยู่แต่กับห้องเลย
อืม แซ่บบ่ครับ เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งกล้องหืมมันจะแซ่บ <laughs> ผักกาด
บังจะพาวานีไปลงที่ผา
อืม มันจะแซ่บแต่เพิ่นว่า
จนวันที่บังพาผู้หญิงเข้าบ้านมานั่นแหละบังก็เปลี่ยนไป
ตอนแรกมาแต่คำแรกมายุ่งหลาย นี่เลย อืม อืมใส่มือได้ปะจ้ะ ใส่มือดีกว่า ขออนุญาตด้วยพี่น้องใส่มือจังแซ่บ แม่กบพาจ้วด อืม อืม อือหือถึงแล้วลูก ผักชีใส่
มีไหนกันไหนนะ
ครับผมเอามือก็ได้มือก็ได้จังแซ่บเอามือเลย เอามือเอามือได้บ่เพิ่นว่า <laughs> เห็นแม่กิน มือเลยมือเลยจังแซ่บลูกอืม อืม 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 <laughs> เยี่ยมเลย อืม น้ำยาปลา ขาดตีนไก่เนาะพี่น้อง ตีนไก่ไปเปื่อยๆอืม อืม อือหือใส่มือได้ป่ะเนี่ย อือหือผักกรอบกรอบ หวานจ้ะ ห่อเลยบ่ อยากห่อ อิหยังก็อยากห่อเบิด <laughs> อือหือ อืม อืมเยี่ยม ผักซี่ม่วนใส่พี่น้องจ๋า กินผักซี่ก็อัน ข้าวปุ้นมันละเข้ากัน แล้วปั๊บก็กินมาม่าก็เข้ากันเลย อืม อืม อือหือ ใส่มือเลย ใส่มือเลยซื้อหยังครับ ซื้อหยังบอก แฟนคลับนะ
ใช่พอปับ
ซื้อน้องปั๊บครับ
พอ
ซื้อน้องปั๊บครับอายุจักขวบสามขวบครับ <laughs> พริกแดงๆ น้องปั๊บอายุสามขวบครับนี่จ้ะ พัน ปั๊บกินแซ่บแล้วครับใส่มือเลยครับ อืม
กินหยังน้อ แซ่บบ่ครับ
จะพาตัว
น้องปั๊บก็กินเก่งๆจ้ะ
ใส่มือ คือว่าใส่ซ้อนลูกล่ะ
ปั๊บใส่มือแล้วแซ่บๆแม่กบพาจ้วด
ใส่ว่าใส่
โอ้เฮีย
ต้องใส่ตัว
มาหน่อยเออ
อืม อืมอืม อืม แซ่บไปเถอะ อืมอืม อืมใส่มือเลยแซ่บอืม แซ่บแล้ว อืมอืมอืม เอากินเลยลูกอืมกินเลย ยุง ตอนแรงยุงมา รดน้ำไปน้ำ ผักเก็บอยู่หลังบ้านนี่จ้ะ ผักซี่ แซ่บๆเลยม่วนใส่ อืม อืม
แม่บอก
อืม
ไอ้ชอนบอก
อืมเป็นมือเลย เดี๋ยวออกกล้องน้ำแม่ น้องปั๊บผ้าจวด <laughs> ผัก สวนหนึ่ง
ลูกกับว่าตัวจังไร
<laughs>
แล้วก็แม่ก็ค่อยตัว
อืม น้องปั๊บเป็นลูกของแม่กบผ้าจวด <laughs> อืม อืมอืม เฮ้ยโหดสินมาม่า อืม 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 มันก็บอกสิ เข้ากันเข้ากันจ้ะ ผักชีเลย นะ อืม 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 น้ำ อืม มากินน้ำยาป่า มันมีตีนไก่ไม่เลือดแห้งแซ่บ อืม เริ่มจะจูบมา อืมแซ่บบ่ครับ นั่นน่ะใส่มือ หูดเอาหูดเอาลูกอีสาน ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> อืม เปิดป้ายร้านกัน มาค่ะลูก ต้องไปกินในพันเบิ้ง มันเบิ่งแซ่บบ่แซ่บครับบ่แซ่บครับ แซ่บครับ แซ่บครับบ่ อืมเดี๋ยวลืมอันนึง ลืม
เรื่องยังไง
นะ ลืม
เดี๋ยวดูมัน
พี่พี่พี่
ดูน้ำ
น้ำอยู่นี่น้ำตาก็อยู่นี่ลูก จ้าพี่น้องจ๋า
น้องจ๋า
ขอจบคลิป ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อเพราะว่า จะได้เอาเพิ่นอาบน้ำ ลุยคักมาม่าแซ่บคัก หลังกินข้าว นี่แหละจ้ะตัวซอย ตัวช่วยให้มัน ดักจับไขมันดักจับแป้งนะจ๊ะบ่ให้ ร่างกายเอาไปหลายประมาณว่า ซอยได้ระดับหนึ่งจ้ะ บ่ได้ซอยซอยอ่า ซอยแบบว่าดักจับสารอาหารเบิดทุกอย่างอันนี้คือว่ามันจะดักจับแค่ไขมันแป้งจ้ะบ่ให้เข้าร่างกายหลายมื้อนี้ก็ข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเป็นแป้ง ตัวนี้ตัวซอยได้จ้ะกินแล้วบ่อ้วนจ้ะกินแล้วไม่อ้วนกินอาหารทุกอย่างแล้วไม่อ้วนกินตัวนี้แล้วจ้ะหลังกินข้าวเฮาส่งตัวนี้กินเลย ส่งประมาณครึ่งซองนะจ้ะครึ่งซองกินหลังอาหาร
ยังไม่
มันจะบ่
ไม่กินน้ำนะ
ให้สะสมไขมันให้สะสมอีหยังหลายจ้ะ หมูกระทะจังสิกินแล้วเฮากินอันนี้ตาม
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
กินหมูกระทะจังสิจ้ะกินอันนี้ตามเลยดักจับเลยบ่อ้วนจ้ะ ลูกอยากกินน้ำ จ้านี่ละจ้ะ เคล็ดลับ <coughs> เคล็ดลับแม่กบจ้ะหลังกินข้าวกินตัวนี้ไปเลยในระหว่างวันกินครึ่งซองแต่อ่าก่อนนอนเนี่ยเฮากินไปซองหนึ่งแล้วจ้ะเป็นดีท็อกลำไส้เป็นล้างลำไส้
จ้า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 
เป็นไฟเบอร์จ้ะเฮ็ดให้ตื่นมานี่ขับถ่ายสะดวก
จ้า จ้า
ขับถ่ายดีจ้ะ ออกหมดเลยนะคะเอาออกหมดเลยเผาผลาญได้ดีมากๆค่ะอันนี้คือกินระหว่างวัน กินข้าวกินหยังแล้วเฮาก็กินตัวนี้นะคะดักจับ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะบ่เฮ็ดให้อ้วนจ้ะ เป็นตัวซอยอย่างหนึ่งดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะลองเบิ่งนะจ้ะกล่องหนึงกะห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้ะสนใจทักมาได้เลยจ้ะ ฝากด้วยนะคะมื้อนี้กะแม่กบกะขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กบเนี่ยเด้อจ้ะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ